วันนี้ติน่าก็จะพามาทัวร์บ้านนะคะ เพราะว่าติน่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุไม่คาดคิดมาก่อนนะทำให้ต้องย้ายบ้านแบบกระทันหันนะคะ ย้ายบ้านด่วน เดี๋ยวติน่ามาบอกท้ายคลิปละกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าติน่าเนี่ยย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งน่ารักมากเป็นบ้านหลังเล็กๆนะ แต่ตกแต่งสวยมากนะคะเฟอร์นิเจอร์พร้อม แล้วติน่าก็จะมาอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นเวลาสามวันด้วยกัน <laughs> เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปไปดูเนาะ ก็เลยอ่ะเราก็มีอะไรมีครัวใช่ไหมซึ่งในครัวนี่ก็มีความแบบว่ามุ้งมิ้งน่ารักนะคะ อันนี้เขาไม่ได้มีต้นไม้เยอะขนาดนี้นะที่ได้ ไปย้ายมาจากโต๊ะอื่นเขามีตกแต่งไว้รอบบ้านเลยแล้วนี่เอาแมวมาด้วยแมวมันจะผลักตกอะไรเงี้ยเนาะแต่อันนี้เห็นไหมก็มีเตานะคะ แล้วก็มีเตาอบก็มีนะแล้วก็มีตู้มีอะไรเขาจะมีช้อนชามหรืออะไรเงี้ยให้พร้อมเลย เราก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้เลย แล้วก็อันนี้อ่างนะคะอ่างน้ำซึ่งเดียชอบมากนะมันเป็นอ่างที่ใหญ่มาก แล้วมันก็มีไอ้ตะแกรงตะแกรงแบบเนี้ยทำให้อ่าชามที่เราแบบว่าจะล้างอะไรเงี้ยมันไม่ต้องจมกับน้ำที่มันสกปรกใช่ไหมแล้วก็อันนี้สามารถที่จะดึงออกมาได้ไว้แบบเราทำความสะอาดหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็มีหน้าต่างด้วยนะคะ และอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะตู้เย็นนู่นนั่นนี่นะ แต่สิ่งที่เดียชอบอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือไอตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน island or something ที่ที่เหมือนกับเป็นไว้ที่แบบนั่งกินข้าวก็ได้หรือว่าเตรียมอาหารก็ได้อะแล้วมันอยู่ตรงกลางแบบเนี้ยติน่าชอบมากเลยนะคะ แล้วตรงนี้นี่นะคะถ้าเปิดตู้ตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นถังขยะเราสามารถที่จะใส่ขยะตรงนี้ได้ทำให้เราไม่จำเป็นต้องมีถังขยะมาวางเกะกะ เพราะว่าบ้านมันไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วไงถ้ามันต้องมีอะไรเกะกะเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ถูกปะแล้วก็มีตู้เก็บของอีกนะคะเยอะแยะแล้วก็มีอันนี้อันนี้เป็นไมโครเวฟซึ่งเจ๊ก็ชอบอยู่เหมือนกันเพราะว่าไมโครเวฟอะมันค่อนข้างใหญ่ถ้าสมมุติว่าเรามาตั้งข้างบนตั้งตรงเคาน์เตอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันแบบว่าเทอะทะแล้วมันไม่สวยอะเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นการที่มันอยู่ตรงนี้ติน่าชอบมากเลยนะคะแล้วก็ในนี่ในไออ่างอ่างล้างจานเนี่ยติน่าลืมบอกไปว่าข้างข้างหลังข้างในเนี่ยก็สามารถเปิดได้และจะมีแมวแถมมาด้วยนะ <laughs> เราเล่น <laughs> แมวมันแอบเข้าไปอยู่ในนั้นนะเพราะนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะแล้วก็มีเอาลืมมีโต๊ะกินข้าวด้วยนี่เป็นโต๊ะกินข้าวเล็กๆเบาๆนะคะงั้นโทรศัพท์ตีได้เองนะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องในการถ่ายทีนี้มาในถึงถึงในโซนของห้องนั่งเล่นนะห้องนั่งเล่นนี่นะคะก็เป็นห้องนั่งเล่นแบบว่า cozy นะคะก็คืออะไรก็คือเล็กแต่อบอุ่นนะคะสิ่งที่ตีน่าชอบมากเลยคืออะไรคือไอ้ที่เขาติดทีวีอ่ะเห็นป่ะมันแบบว่าเขาทำเป็นสีดำเงี้ยขึ้นไปบนเพดานเลยอ่ะอันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะ แบบนี้เสร็จแล้วก็ลงมามีอะไรมีอ่า เขาเรียกว่าปล่องไฟใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ปล่องไฟหรอกแต่ว่าเป็นเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ภาษาอังกฤษคือ fireplace อ่ะเดี๋ยวใส่ตัวหนังสือให้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันก็เป็นฮีเตอร์นะคะเป็นไฟไฟปลอมแต่เป็นสมมติว่าเรานั่งในห้องนั่งเล่นเนี้ยแล้วเราเกิดรู้สึกหนาวใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเปิดฮีเตอร์ได้นะคะแล้วที่ดีอีกอันนึงสำหรับบ้านหลังนี้นะคือหน้าต่างเนี่ยมันหน้าต่างเยอะมากแล้วแมวตีน่าคือ happy มีความสุขมากกับหน้าต่างดูดูแมวตัวนึงเห็นไหมเพราะว่ามันสามารถที่จะดูวิวชมวิวข้างนอกได้นะคะแล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กหน้าต่างสูงอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีโซฟาที่สามารถที่จะดึงออกไปเป็นเตียงได้ด้วยนะคะอันนี้แล้วก็มีเก้าอี้เล็กๆนิดนึงอันนั้นของเล่นแมว <laughs> สีไม่ค่อยเข้ากับบ้านเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นไว้ให้สำหรับไอ้นี่เนาะไว้ให้สำหรับน้องแมวเนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกสองห้องที่เหลือนั่นก็คือห้องน้ำกับห้องนอนนะคะว่าเป็นยังไงตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องนอนแล้วนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องนอนห้องเดียวเนาะแล้วก็ถ้าเรามีเพื่อนมีแขกอะไรเงี้ยเขาก็สามารถนอนที่ห้องนั่งเล่นได้นะคะซึ่งก็ไม่มีอะไรก็เป็นเตียงนะคะไซส์ king ธรรมดาแล้วก็เขาก็ทำตรงนี้เป็นสีฟ้าด้วยซึ่งซึ่งเรียรู้สึกว่ามันก็สวยดีนะคะแล้วก็มีโคมไฟมีโต๊ะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีหน้าต่างหนึ่งบานตรงนี้แล้วก็มีหน้าต่างจากด้านบนตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะเปิดมาเนี่ยมันก็จะเป็น walk in closet นะคะ walk in closet ก็คืออะไรเราสามารถเดินเข้าไปได้เลยแต่ว่าตอนนี้คือรกมาก <laughs> เราเสื้อผ้าตัวเองใส่ไปเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะเขาก็แถมกระจกให้นิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะอันนี้เราได้เห็นวิวข้างนอกด้วยนะคะซึ่งก็เป็นห้องที่ดีอ่ะโอเคอ่ะชอบนะคะตอนนี้นะตีน่ายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านนะคะซึ่งจะให้ดูว่าบ้านมันขนาดแบบมันไม่ได้ใหญ่อะตีน่าจะเดินไปจากตรงนี้นะจนไปถึงหลังบ้านนะดูว่ากี่ก้าวนะเดินถอยหลังด้วยอ่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะเวลาเราดูรีวิวบ้านนะส่วนใหญ่เขาจะบอกขนาดใช่ไหมมีใครแบบวัดขนาดเป็นเก้าแบบนี้ <laughs> แต่เนี้ยคือหลังบ้านแล้วสิบแปดเก้าคืออะไรคือหลังบ้านอ่าแล้วถ้าเราดูนอกบ้านเนี่ยมันก็จะมีที่เรานั่งชิลๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหิมะตกเนาะก็นั่งไม่ได้นะคะมันก็เหมือนแบบว่าเป็นพื้นที่อ่าเล็กๆนะไว้แบบปิกนิกกินบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็มาถึงห้องน้ำกันแล้วนะคะสำหรับห้องน้ำเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะมันก็เป็นห้องน้ำเล็กๆแต่ว่าใช้งานได้ดีนะคะดูการตกแต่งนะตั้งแต่แบบว่าหลอดไฟลงมาจนแบบว่าหน้าต่างลงมาจนแบบว่าตัวซิงค์นะคะอ่างน้ำเองเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะอันนี้คือของที่ติน่ากับเนตันใช้พยายามเก็บแล้วอันนี้ก็ขี้เกียจเก็บก็ไว้อย่างนี้แหละเนาะ แล้วก็มีอ่ะ cabinet นะคะมีมีที่ใส่ของนู่นนั่นนี่เนาะแล้วก็มีอ่าโถสุขภัณฑ์นะคะแล้วก็มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวอะไรแบบนี้เนาะพอเปิดมาอ่านะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำนะเราสามารถที่จะแช่อ่างน้ำได้หรือเราจะอาบน้ำแบบว่าใช้ฝักบัวก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ทำไมติน่าถึงต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงเนาะติน่าเนี่ยอยู่ที่คอนโดนะคะทีนี้เนี่ยคอนโดของติน่าเนี่ยมันก็เกิดมีการท่อน้ำแตกนะซึ่งมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าอากาศเนี่ยมันเคยหนาวมากๆนะคือติดลบแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เริ่มอุ่นใช่ไหมพอมันเริ่มอุ่นเนี่ยปรากฏว่าคอนโดชั้นบนของติน่าชั้นที่อยู่เหนือติน่าไปประมาณสองชั้นเนี่ยเขาทำไมไม่ได้เปิดฮีเตอร์แล้วพอท่อน้ำมันแบบว่าจากแบบแข็งอ่ะจนแบบมามาอุ่นหรืออะไรเงี้ยเร็วเกินไปอ่ะมันเกิดการแบบยืดตัวหดตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเป็นอะไรทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เลยแตกนะคะไม่ได้แตกที่คอนโดตีน่าแตกที่คอนโดคนอื่นแต่น้ำมันมันแบบว่าไอเนี่ยพุ่งออกมาแล้วมันก็ซึมซึมผ่านจากพื้นลงมาเพดานจนมาถึงชั้นของตีน่านะคะตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันก็มีไอ้นี่สัญญาณเตือนสัญญาณเตือนภัยเป็นสัญญาณไฟไหม้ดังขึ้นซึ่งตอนแรกตีน่าก็งงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะคือตอนแรกตีน่าคิดว่ามันเกิดขึ้นแต่ในในห้องของตีน่านะคะเพราะว่าตอนนั้นตีน่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้อะไรเลยคือแบบว่าสัญญาณไฟไหม้มันดังได้ยังไงก็งงมากๆนะก็โทรไปถามที่นิตินะคะคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็บอกก็ถามว่าเนี่ยมีสัญญาณเตือนเตือนไฟไหม้นะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็บอกว่ามันดังแค่เฉพาะในห้องของเราในคอนโดของเราหรือว่าดังทั้งตึกเลยตีน่าก็เลยเปิดประตูคอนโดออกไปสักพักหนึ่งตืดตืดตืดคือแบบว่าสรุปคือดังทั้งตึกแล้วพอมันดังทั้งตึกตีน่าก็เริ่มไอ้นี่แหละ panic ละตอนนั้นอยู่บ้านคนเดียวด้วยแล้วแมวก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกแมวไม่ตกใจนะแต่พอแมวมันเห็นตีน่าตกใจมันตกใจตาม <laughs> มันก็หนีว่ามันก็หนีไปใต้เตียงอะไรมันไม่รู้ตีน่าก็ไม่รู้ทำไง คือมันไม่มันไม่รู้สึกเหมือนว่าไฟไหม้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตีน่าก็ซึ่งไม่ควรทำตามนะจริงๆเวลาได้ได้ยินสัญญาณเตือนไฟไหม้ควรออกจากตึกทันทีนะคะแต่ว่าตีน่าก็จับแมวไม่ได้แหละตอนนั้นน่ะมันอยู่ใต้เตียงอะไรเงี้ยตีน่าจับคนเดียวไม่ได้นะต้องให้เนเธนมาด้วยนะคะแต่ก็โทรหาเนเธนเลยนะตอนนั้นเขาไปฟิตเนสก็โทรหาเขาแล้วก็บอกเขาเฮ้ยตัวเองกลับมาบ้านเร็วมันสัญญาณเตือนไฟไหม้หรืออะไรเงี้ย ตอนแรกแฟนก็ไม่นี่นะไม่ไม่ได้เอะใจอะไรนะเขาบอกเออแต่มันคงหายไปมั้งอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ยอมมาแต่ก็ก็คิดอย่างนั้นแล้วเหมือนว่าคงหายไปมั้ง เสียงว่าเดี๋ยวเสียงว่าคงหายไปพอนั่งรอสักพักหนึ่งปรากฏว่าเตียได้ยินเสียงน้ำตอนแรกเตียได้ยินแล้วเตียคิดว่าใครมันมาไอ้นี่อาบน้ำฝักบัวปะวะเพราะเสียงมันเหมือนแบบน้ำฝักบัวเลยอ่ะมันเหมือนเสียงที่แบบมาจากที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหมแล้วอยู่ตรงห้องน้ำพอดีเตียก็เดินเข้าไปดูในห้องน้ำปรากฏว่าน้ำแม่งไหลออกมาจากเพดานแล้วก็ลงมาแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเตียก็แบบเฮ้ยทำไมดีวะตกใจตกใจแล้วก็แบบทำไมอยู่ดีๆก็มีน้ำออกมาวะซึ่งความคิดตอนนั้นคิดว่าไฟไหม้จริงๆแล้วคือน้ำจากอ่าสปริงเกอร์อะไรเงี้ยใช่ไหมน้ำที่ไว้แบบดับไฟอ่ะที่แบบว่าติดตามตึกอะไรเงี้ยแต่ว่า มันเยอะเกินไปอ่ะ ก็โทรหาแฟนเลย เฮ้ย ตัวเองแม่งมีน้ำไหลออกมา ไหล แล้วแฟนก็ถามว่าไหลออกมาจากอะไรยังไง ไหลออกมาจาก ตอนแรกเราก็เราภาษาอังกฤษก็พูดผิดพูดถูก พูดถูก ตอนนั้นตอนนั้นตินาบอกว่าไหลไหลออกมาจากหลังคาจาก roof อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอไปมา มันไม่ใช่ roof นี่หว่า มันคือ ceiling ceiling ก็คือเพดานใช่ไหม มันก็ไหลลงมาตินาก็ไปหยิบถังที่เป็นถังพลาสติกใหญ่ ๆ มารองน้ำ ให้น้ำมันอยู่ในถังนั้นนะคะ แล้วระหว่างที่หยิบแล้วก็เดินแล้วมันก็รั่วเริ่มรั่วเกือบทั้งคอนโดเลยอะ ตีน่าก็เริ่มมีหกล้มด้วย ตอนนี้เข่ายังเขียวอยู่เลยนะคะแบบช้ำ แต่ก็เป็นอุบัติเหตุเดียวที่เจอ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไร ก็แฟนก็มา แล้วก็พยายามดึงแมว อีแมว <laughs> ไปจากที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง รู้สึกเสียใจมากที่เราไม่เคยแบบกันไม่ให้มันเข้าใต้เตียงได้อะเดี๋ยวพอจบจากเหตุการณ์นี้จะไปกันใต้เตียงแล้วมันจะต้องไม่เข้าใต้เตียง เพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี้ยมันเข้าอยู่ใต้เตียงเนี้ยเราช่วยมันลำบากนะคะเนตันก็โดนข่วน โดนข่วนที่มือด้วยนะคะจากโบบ้านะเพราะมันกลัวมากๆแล้วพอของเปียก มันเปียกแต่มันไม่ได้เปียกทั้งหมดอะโชคดีที่ออฟฟิศตีน่าไม่เปียก ห้องนอนไม่ได้เปียกเปียกเฉพาะตรงส่วนของห้องน้ำแล้วก็ที่ที่ติดกับห้องน้ำก็คือตรง ตู้เสื้อผ้านะคะเป็น walk-in closet อะมันก็เปียกเสื้อผ้าก็เปียกอีกนิดหน่อยแล้วก็มีอะไรเปียกอีกตรงทางเดินมันก็มีเปียกอีกมีน้ำไหลตรงตรงทางเดินตรงทางเข้านะคะตรงทางเข้ามาจนถึงในครัวนิดหน่อยแล้วก็ตรงที่เครื่องซักผ้าหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะพอน้ำมันเริ่มไหลแล้วพออพาร์ตเมนต์เขาไปปิดน้ำแล้วมันก็ยังไหลมานิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ปิดไฟทั้งหมดทั้งบ้านของในในคอนโดเลยทำให้เราทำไมไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้เพราะว่าถ้าน้ำมันไหลมันรั่วแล้วมันเจอไฟมันอาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตหรืออะไรเงี้ยได้เนาะเขาก็เลยพาตีน่ากับเนตันอะไปอยู่ในโรงแรมที่หนึ่งก่อนเขาให้อยู่ฟรีโรงแรมซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับที่คอนโดตีน่านะคะเขาบอกโอเคอายุไปอยู่ที่นี่ก่อนนะคืนสองคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเฮ้ยยูยังสามารถที่จะอยู่คอนโดนี้ได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าต้องมีการซ่อมแซมอะไรแต่เรื่องของเรื่องคือไอคอนไอไอโรงแรมที่มันพาตีน่ากับเนตันไปอยู่อ่ะคือแบบว่าเป็นโรงแรมที่แบบ <laughs> เล็กมากแล้วตีน่าใช้คำว่าห่วยเลยห่วยมากแล้วแบบมีเหม็นกลิ่นบุหรี่ด้วยแล้วมันก็ไม่สะอาดด้วยอ่ะแบบตอนนั้นเราไปแล้วเราเช็คผ้าห่มอะไรเงี้ยผ้าคลุมเตียงอะไรเงี้ยมีเปื้อนแล้วมีเลอะแบบรอยเลือดหรืออะไรอย่างงี้ด้วยคือแม่งโรงแรมอะไรของมันวะ ก็บอกให้เขาเปลี่ยนผ้าห่มหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าห้องนั้นก็ยังไม่ดีอยู่ดีนะคะแล้วเนตันก็แพ้กลิ่นบุหรี่ด้วยทำให้เขาตอนเนี้ยก็ยังมีอาการแพ้อยู่แต่ว่าดีขึ้นแล้วนะคะแล้วพอหลังจากวันนั้นเรานอนที่นั้นคืนหนึ่งแล้วก็แบบไม่ได้ละฉันแบบเสียรู้สึกเลยแม่งฉันไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ในที่แบบนี้ไม่เอา ก็ย้ายไปอยู่ในอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบเก่าๆเป็นโรงแรมเก่าๆเก่าเก่าถึงขนาดว่าได้รับการรับรองว่าเป็นตึกแบบตึกทางประวัติศาสตร์อะเพราะว่ามีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วก็รู้สึกแบบแม่งน่าภูมิใจตรงไหนวะ <laughs> แปะเป็นโล่เลยเว้ย คือเก่ามากแล้วแบบเก่าจนแบบ มันก็ยังไม่ใช่อะมันเก่ามันไม่ได้ถ้าเก่าแล้วดูดีโอเคแต่นี่คือเก่าและโทรมโอเคไหมแล้วห้องเล็กมากเล็กกว่าแบบเมื่อกี้ตีน่าให้ดูห้องไอ้นี่ใช่ไหมห้องนอนใช่ไหมเล็กกว่าห้องนอนนั้นอีกอะแล้วแล้วเล็กแถมมีรวมห้องน้ำอยู่ในนั้นด้วยนะแล้วก็รวมไอ้แบบเคาน์เตอร์สำหรับแบบว่าอ่าอ่างน้ำอ่าเป็นซิงค์ที่เอาไว้แบบอ่าใส่ตู้เย็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทุกอย่างมันแบบอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วแบบมันเล็กมากอะเราก็แบบเออไม่ไหวว่ะตีน่าก็เลยเอางี้ดีกว่าเราหา Airbnb ดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราหา Airbnb เงี้ยเอาจริงๆเรายังไม่แน่ใจนะว่าเขาจะจ่ายเงินค่า Airbnb ให้เราหรือเปล่านะตอนนั้นนะ อ่าแล้วก็แต่โรงแรมเนี่ยรู้แล้วว่าอยู่ฟรีแต่ว่าไม่อยากอยู่อ่ะโหถ้าให้ฟรีแล้วให้อยู่งั้นไม่เอาดีกว่าเอา Airbnb จบก็มาเจอบ้านหลังนี้นี่ Tiny House พอมาครั้งแรกรู้สึกว่าอ๋อโล่งใจในที่สุดฉันก็ได้อยู่ในที่ที่มันแบบโอเคหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ Airbnb ที่นี่นะคะก็วันละอ่า Airbnb คืออะไรคือเป็นคนธรรมดาให้เช่าบ้านเหมือนเหมือนบ้านแบบเหมือนโรงแรมเลยเหมือนเป็นโรงแรมเลยแต่ว่าเราเช่าทั้งบ้านเลยนะคะวันละประมาณ สามพัน นะซึ่งเรียกว่ามันก็โอเคนะกับการที่เราแบบว่าได้ทั้งบ้านหลังนี้เลยนะคะก็แล้วในตันก็ไปพูดไปคุยกับประกันเรียบร้อยเพราะเราทำประกัน คอนโดเราไว้นะคะก็เดี๋ยวประกันเนี่ยเขาก็จะจ่ายค่า Airbnb ให้เรา <laughs> เย้ และเราก็กลับไปอยู่ที่คอนโดนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาต้องซ่อมกำแพงเขาต้องซ่อมเพดานเขาต้องซ่อมพื้นต้องซ่อมทุกอย่างเลยต้องเปลี่ยนทุกอย่างเลยเพราะว่ามันอาจจะเกิดการขึ้นราได้ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะแล้วพอเราพอเขาซ่อมเสร็จเราถึงจะย้ายกลับไปอยู่ได้ เพราะนั้นเนี่ยระหว่างที่เขาซ่อมเนี่ยเราก็จะไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเช่า คอนโดนั้นนะคะซึ่งตีน่าก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจเราไม่ต้องจ่ายค่าคอนโด เราไม่ต้องจ่ายประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยดีใจเลยนี่คือโอกาสทองในการที่จะเอาตังค์ไปทำอย่างอื่น <laughs> แล้วก็เขาก็หาห้องใหม่ให้เราด้วยนะคะซึ่งห้องใหม่ก็เป็นห้องที่เล็กกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็รอ รอให้มันซ่อมเสร็จเนาะแต่ว่าจริงๆชอบบ้านหลังนี้มากเลยเนี่ยอยู่ได้สักสามเดือนก็คงจะดีนะคะอย่างเดียวที่ติดสำหรับเรื่องอ่าบ้านหลังนี้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คืออะไรคืออ่ามันไม่มันไม่มีออฟฟิศนะ <laughs> ไม่มีที่ให้แบบวางคอมตั้งคอมอะไรเงี้ยมันไม่มีที่วางโต๊ะทำงานนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรรู้สึกแบบรู้สึกดีใจนะคะรู้สึกแล้วก็รู้สึกดีที่ตัวเองปลอดภัยเนเธนปลอดภัยแล้วก็แมวทั้งสองตัวปลอดภัยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่ติดนะนิดนิดนึงนิดนึงนะคืออะไรรู้ไหมคือถ้าเรามองเห็นเนี่ย ไฟข้างบนตรงเนี้ยเห็นป่ะอันนี้คือไฟตรงที่ส่องมาตรงเคาน์เตอร์ที่ไว้กินข้าวนะ รู้สึกดีไซน์มันเหมือนแบบเหมือนบาตรพระนิดนึง เหมือนบาตรพระแบบคว่ำบาตรแบบ ถ้าเป็นเราเราจะไม่ใช้ไฟแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบการตกแต่งแบบฝรั่งไงฝรั่งเขาก็ไม่แคร์ใช่ไหมแต่มันเหมือนบาตรพระมากๆเลย <laughs> ตอนแรกที่เรามองแล้วก็ขำว่าแม่งเหมือนบาตรพระเลยอะแต่ว่าโอเค ประมาณนี้ไม่เป็นไรสำหรับคลิปในวันนี้ขำๆนะขำๆนะเราก็มาเอ่ออะไรอะให้ดูบ้านนะคะที่ ดีอะที่เราชอบนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะถ้าใครอยากรู้อะไรอีกโอ้เห็นนั่นไหมไอ้นี่เอาเอามาคั่นไว้ไม่ให้แมวมัน <laughs> กลับเข้าไปได้ <laughs> ไม่ได้ขังแมวอยู่ข้างในนะเอาปิดเอาไว้ไม่ให้แมวมันมันเปิดได้นะคะ แมวฉลาดมากเปิดตู้เป็นนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากที่จะรู้อยากที่ติดตามต่อว่าเฮ้ยติน่าตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้ว <laughs> เป็นเล่ร่อนเล่ร่อนพเนจรหรือเปล่า แล้วติน่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอีกนะคะ อยากดูอยากรู้อีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ข้างใต้เนาะติน่าก็จะถ่ายมาให้แล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์เนาะว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วนะคะสำหรับนี้ติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครอยากที่จะชอบคลิปนี้แล้วอยากกดไลค์ก็สามารถกดไลค์กด subscribe กดติดตามได้นะคะ ที่เพจตีน่าเทเลอร์ที่ YouTube ก็ได้ ไอ จี ก็ได้ TikTok ก็ดีนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ